สวัสดีนะคะนักเรียน วันนี้เราก็เป็น อี พี สาม กันแล้วเนาะ เราก็จะพูดถึงเรื่องของการตกแต่งภาพใน layer นะคะ เทคนิคการตกแต่งภาพใน layer เนี่ยมีมากมายเลย สำหรับคลิปนี้จะพูดถึงการใช้เทคนิค Layer Mask นะคะ Layer Mask Mask ที่แปลว่าหน้ากากนั่นเอง เราจะใส่หน้ากากให้กับ layer กันนะคะ ตัวอย่างของภาพเนี่ย อย่างเช่นภาพนี้นะคะ เป็นการผสมผสานระหว่าง layer ที่เป็น background ที่เป็นภาพกาแล็กซี่ข้างหลัง ภาพตึกนี้นะคะ แล้วก็เป็นภาพ รถไฟฟ้า เอามารวมกันได้อย่างสวยงามโดยใช้เทคนิค Layer Mask นะคะ เดี๋ยวครูปิดภาพนี้ไปก่อน นะคะอ่ะเริ่มแรกก็คือเราก็ต้องกดเมนูไฟล์เลือก Open นะคะ Open ภาพทั้งสามภาพ นี้ขึ้นมา ภาพไหนที่เราต้องการเปิด เราก็ค่อยๆเปิดขึ้นมาก็ได้ ถ้าสมมติเราเราอยากแอดภาพเข้ามาเพิ่มนะคะ อันนี้ครูจะเปิดภาพทีเดียวพร้อมกันเลย ลากคลุมแบบนี้ก็สามารถกด Open ได้ทั้งหมด มันก็จะขึ้นมาทั้งหมดสามภาพนะคะ เราแยกย่อยออกมาเป็น หน้าต่างย่อยๆสามหน้าต่างนะ จำได้เนาะ แบบนี้สามหน้าต่างย่อยนะคะ ทีนี้เราต้องนั่งคิดแล้วว่าเราอยากให้ภาพไหนที่เป็นภาพพื้นหลังหลักนะคะ หลักเนี่ยครูจะใช้ภาพที่เป็นภาพสีฟ้านี้ที่เป็นภาพกาแล็กซี่นะคะ วิธีการคือครูจะใช้ move tool นะคะ ย้ายภาพนี้มาภาพนี้ อ่ะย้ายมาปุ๊บนะคะ ภาพนี้ครูไม่ใช้แล้วปิดไป ภาพนี้มาแล้วนะคะ จะขยายให้เขาใหญ่ขึ้นนิดนึง โดยใช้เมนู edit นะคะ เลือก Free Transform ขยายใหญ่ขึ้นมาเลยนะคะ จะประมาณนี้ ถ้าขยายเต็มก็ได้นะคะ หรือขยายเอาให้พอ พอได้อย่างที่เราต้องการ แล้วก็กด enter ด้วยนะคะ Layer Mask นะคะ เริ่มต้นด้วยการใส่ การกดปุ่มสั่งให้มันเป็นหน้ากากก่อน ด้วยปุ่มบริเวณนี้นะคะ ถ้าหนูลองเอาเมาส์ไปชี้ปุ๊บเนี่ย หนูจะเห็นว่ามันขึ้นโชว์คำว่า add layer mask แสดงว่าเราต้องเพิ่มใส่หน้ากากให้มันก่อน อ่ะ ลองกดดูเลยนะคะ หนึ่งที หนึ่งทีเสร็จปุ๊บ อ่ะ หนูจะเห็นว่ามันขึ้นหน้าต่าง เออ มันขึ้นหน้า หน้ากระดาษย่อยๆตรงนี้ขึ้นมา แปลว่าอันนี้คือหน้าหน้ากากของเรา เราจะต้องทำงานกับหน้ากากนี้เท่านั้น ถ้าหนูไปกดเผลอกดคลิกตรงนี้ ก็คือไม่ถูกต้องนะคะ หนูต้องมากดทำงานที่กับหน้าต่างเล็กๆ อันนี้ที่เป็นหน้ากากเท่านั้น จากนั้น add layer mask เสร็จแล้ว หนูต้องมาตรวจสอบว่าถังสีของหนูนะคะ สีดำอยู่ข้างบนหรือไม่ หนูต้องเซตให้สีดำ อยู่ข้างบนและสีขาวอยู่ข้างล่างนะคะ หรือถ้าของหนูเป็นแบบนี้ อ่ะ ขาวอยู่บน หนูสามารถกด switch นะคะ ปุ่ม switch นี้ มันก็จะสลับสีให้เรา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ข้างบนเป็นสีอื่น เช่นสีแดง สีเขียว ให้หนูดับเบิลคลิก แล้วเลือกเป็นสีดำ เลือกในจานสีตรงนี้เป็นสีดำ แล้วค่อยกดโอเค นะคะ เลือกเป็นสีดำเสร็จแล้ว ให้เราเลือกใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า brush tool อยู่เครื่องมือลำดับที่ แปด นับลงมานะคะ brush tool ตัวนี้เนี่ยใช้สำหรับป้ายสีนะคะ ป้ายสีเป็น เป็นพู่กันอย่างหนึ่งแหละ เป็นพู่กันอย่างหนึ่งนะคะ พู่กันนี้หนูสามารถเซตค่า option bar ได้ด้านบน จะเอาหัวพู่กันขนาดไซส์เท่าไหร่นะคะ หนูก็เซตค่าตรงนี้ได้เลย สองร้อย สมมุติครูเซตค่า สองร้อย และเลือกรูปแบบที่หนึ่งนะคะ หัวจะฟุ้งๆหน่อยแบบนี้ หรือหนูสามารถปรับค่าความทึบตรงนี้ของมันได้ ความทึบนะคะ opacity ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือทึบเลย แต่ถ้าอยากให้เขาโปร่งหน่อยก็ขยับไซส์ลงมานะคะ ครูให้มันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน จากนั้นลองมาเอาพู่กันนี้นะคะ ป้ายไปยังบริเวณพื้นที่ที่เราไม่ต้องการเอาออก อ่ะ กด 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 ระบายมันลงไป กดคลิกค้างนะคะ ระบายมันลงไป ระบายรอบนอกนี้ออก อ่า เห็นไหม มันก็จะเป็น มันก็จะไปเห็นเป็นตัว background ที่เป็นรูปกาแล็กซี่ละ ถ้าครูกด opacity ให้น้อยลงนะคะ สังเกตว่าหัวพู่กันของเรามันก็จะเอ่อโปร่งขึ้นนะคะ มันก็จะไม่ทึบมากละ มันจะไม่ทึบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างเงี้ย กด กดซ้ำๆซ้ำๆมันถึงจะมา มันถึงจะเห็นเป็นพื้นหลังข้างหลัง อ่า สมมุติประมาณนี้ได้ละนะคะ ถามว่าถ้าจะเอาตัวภาพอื่นมาใส่ใน ในงานของเราได้อีกไหม ได้นะคะ ตัวอย่างเช่น ครูจะเอาภาพที่เป็นรถไฟฟ้าตัวนี้มา อืม เอาภาพรถไฟฟ้านี้มา เราก็ต้องใช้ move tool ใช่ไหมคะ ลากจากภาพนี้มาใส่ภาพนี้ อ่ะ ภาพนี้ไม่ใช่แล้ว ปิดไป ภาพของเราที่เป็นภาพรถไฟฟ้า สมมุติว่าจะเอาให้รถไฟฟ้ามาโผล่บริเวณนี้ อ่า บริเวณนี้ ก็ทำวิธีเดิมนะคะ ทำวิธีเดิม ให้เรากด add layer mask ทำงานที่หน้ากระดาษของหน้ากากตรงนี้ ตรวจสอบว่าถังสีของเราสีดำอยู่ข้างบนไหม แล้วใช้ brush tool นะคะ brush tool มาลบบริเวณพื้นที่ที่ไม่ต้องการออกนะคะ ปรับ opacity ได้ ถ้าสมมุติอยากให้ brush ของเราทึบมากนะคะ ปรับไซส์ของหัวได้ ขนาดของมัน สมมุติว่าเราจะเข้าไปที่พื้นที่ที่แคบๆ อ่า แบบนี้ ภาพทั้งสอง ทั้งสามภาพนี้นะคะ มันก็จะเข้ามา blend กันอย่างสมดุลนะคะ หนูสามารถกด กดไปที่ move to ก่อน แล้วก็ free transform มันก็ได้นะคะ free transform enter แบบนี้นะคะ เราก็สามารถรวมทั้งสามภาพเข้ามาอยู่ด้วยกันได้แล้ว หลายๆคนคงจะสงสัยว่าทำไมถังสีของเราสีดำจะต้องอยู่ข้างบนนะคะ สีดำนั้นนะหมายถึงว่าเราเราไม่ต้องการพื้นที่บริเวณนั้น เราถึงป้ายสีดำมันลงไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หนูใช้สีขาวอยู่ข้างบนจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ดูนะทำในทำในหน้าต่างของหน้ากากตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นสีขาวอยู่ข้างบนแล้วใช้ brush tool มา แปลว่าเราต้องการพื้นที่บริเวณนั้นคืน เห็นไหมคะ เพราะงั้นครูถึงได้บอกว่าสีดำจะต้องอยู่ข้างบนเพื่อลบพื้นที่ที่เราไม่ต้องการออก แบบนี้นะคะ